วิธีสร้างเงินล้านแรกแบบไม่ต้องใช้เงินลงทุนสักบาท คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่อยากสร้างเงินล้านได้ในโลกออนไลน์ วันนี้นะคะธัญจะมาแชร์เคล็ดลับเลยที่ธัญเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะธัญเนี่ยเอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง แล้วก็ออกมาบอกวิธีการว่าวิธีการแก้ปัญหาหน้าบานนะคะ แก้ได้โดยวิธีการนี้และธัญก็ใช้ตัวคอลลาเจนเนี่ยค่ะในการนวดหน้า อีกวันหนึ่งธัญก็ทำคลิปนะคะ วิธีการแก้ปัญหาถุงใต้ตานะคะทำด้วยวิธีการนี้ธัญใช้ตัวคอลลาเจนค่ะ ในการนวด อีกวันหนึ่งธัญก็ทำคลิปนะคะ วิธีการแก้ปัญหาริ้วรอยบริเวณร่องหน้าผากแก้ได้โดยวิธีนี้โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ทุกอย่างนะคะธัญออกมาสอนออกมาให้ แต่คุณเห็นไหมว่าธัญไม่มีคำพูดว่าขายเลยสักคำหนึ่งนะคะ ออกมาบอกวิธีการว่าทำยังไง ออกมาบอกว่าใช้อะไร แต่ไม่ได้ขายทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปรากฏว่ามีคนสอบถามเข้ามาใน inbox เยอะมากว่า ครูธัญเปิดสอนไหมคะครูธัญคะคอลลาเจนหาซื้อได้ที่ไหนคะคอลลาเจนตัวไหนดีคะ แล้วแบบปรากฏการณ์ที่มันน่าตกใจคืออะไรรู้ป่ะ คือคนไปค้นหาธัญนะคะใน Google และหาคำว่าคอลลาเจนครูธัญคอลลาเจนครูธัญซึ่ง มันทำให้ธัญเห็นว่าเฮ้ยคนสนใจเรามาก คุณจำไว้เลย ยิ่งเราขายมากเท่าไหร่คนยิ่งวิ่งหนีเรามากเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ขายค่ะเราออกมาให้ออกมาบอกวิธีการว่าทำแบบไหนอย่างไรออกมาบอกว่าใช้อะไร แต่คุณอย่าพูดขายนะ นั่นแหละค่ะธัญทำแบบนี้นะ โดยทำเทคนิคนี้เนี่ยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว มันสามารถสร้างเงินล้านได้ภายใน 2 เดือนแรกนะคะ ที่ธัญทำต้นทุนที่ธัญใช้นะคะ มือถือค่ะ มือถือแค่เครื่องเดียว ตอนนั้นเป็น iPhone 4 เครื่องเล็กๆอยู่เลยนะคะ ใช้ iPhone 4 ในการ อัดวิดีโอแล้วก็พูดแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลในออนไลน์ทำแบบนี้ทุกวัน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 นะคะ มันก็ทำให้ธัญสามารถสร้างเงินล้านแรกได้ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินทุนเลย เพียงแค่ใช้ความขยันและความรู้ที่ธัญมีค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เงินล้านไม่ได้หายาก เพียงแค่คุณตั้งใจและอยากได้จริง ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูธัญนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่ทำให้คุณสวยขึ้นและรวยขึ้นได้ด้วย 2 มือของคุณเองค่ะ ติดตามทาง TikTok YouTube เพจ Line และ IG ของครูธัญค่ะ ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์